สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำ วิธีการ ปรุงน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระสูตรเฮียแว่นนะครับจะมีวิธีและขั้นตอนยังไงมาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับตามขนาดหม้อที่ระบุไว้ แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนเนื้ออกไก่นะครับติดหนังแล้วก็จะมีเลือดไก่โครงไก่ นะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้คือทางร้านจะซื้อที่แมคโครทั้งหมดเลยนะครับ รอให้น้ำร้อนนะครับแล้วก็ ตักน้ำออกนะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่เนื้อไก่ลงไปน้ำจะได้ไม่ล้นหม้อนะครับ ตักตามนี้เลยนะครับ วิธีและขั้นตอนต่างๆหม้อทุกขนาดจะมีขั้นตอนและวิธีเหมือนแบบนี้ทุกหม้อเลยนะครับ ทำตามที่ทางร้านถ่ายคลิปให้ดูได้เลยนะครับ น้ำร้อนแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะลงขนาด กี่กิโลนะครับวันหนึ่ง ครับใส่ลงไป จากนั้น ถ้าเป็นเนื้อเอาเนื้อไก่ลงก่อนนะครับเอาเนื้อไก่ลงให้หมดก่อน พอเนื้อไก่ลงหมดแล้วใช้ตะหลิวนะครับ กวนเนื้อไก่ขึ้นมานะครับเพื่อที่ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะครับเพราะว่าถ้าติดก้นหม้อแล้วมันจะเป็นรอยไหม้ที่ บริเวณหนังเนื้อไก่นะครับกวนๆขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ใส่โครงไก่ลงไปครับผม โครงไก่นี่ถ้าเป็นหม้อเบอร์40ใช้โครงเดียวก็พอนะครับ ใช้1โครงส่วนเลือดก็ลงตามปริมาณลูกค้านะครับ ใช้ต้มพร้อมกันหมดเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีวิธีการปรุง ใส่เกลือเกลือนี่จะใช้เป็นเกลือทิพย์นะครับซื้อที่แมคโครแล้วก็จะมีช้อนตวงนะครับที่ทางร้านแถมไปให้กับ ชุดน้ำซอสนะครับ ก็สำหรับหม้อเบอร์40นะครับ กั้น2ช่องครึ่งนิดๆนะครับตัวนี้ทำให้ลูกค้าที่จังหวัด ปทุมธานีนะครับน้าสมชายนะครับก็จะใส่ประมาณ4ช้อน4ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตักช้อนพูนๆเลยนะครับช้อนเต็มๆเลยนะครับ เวลาใส่ตักให้เต็มๆเลยนะครับช้อน นะครับ4ช้อน แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไป นะครับ4ช้อนครึ่งเกลือต้องเป็นเกลือทิพย์เท่านั้นนะครับที่ทางร้านเซตไว้ให้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น จะยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเกลือแต่ละพื้นที่จะรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ให้ลูกค้าทำตามที่บอกจากนั้นก็มาเตรียมเครื่องปรุงที่เราจะใส่ นะครับก็จะมีเห็ดหอมใบเตยกระเทียมทุบ แล้วก็หัวผักหัวไชเท้านะครับผมนี่เตรียมประมาณนี้นะครับ เห็ดหอมประมาณ5ดอก กระเทียม10เม็ดนะครับหัวไชเท้าประมาณ1เกือบ1กิโลก็ได้ครับประมาณ2ลูกแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดอง1ถุงนะครับ จากที่เราต้มไก่ไปประมาณ10นาทีนะครับเนื้อไก่ก็สุกโครงไก่ก็สุกเลือดไก่ก็สุกแล้วนะครับ ให้จับเวลาน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนจับเวลา10นาทีนะครับ ไก่ก็จะสุกพอดีนะครับก็จะตักขึ้นมาใส่ พยัญชนะรองรับนะครับ ตักขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งโครงไก่เลือดไก่เนื้อไก่นะครับ ตักออกทั้งหมดเลย ครับตามภาพเลยครับ นะครับตักขึ้นให้หมดเลยนะครับ จะขออนุญาตตัดภาพตอนตักขึ้นหมดเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้เสียเวลานะครับ ตักขึ้นมาไว้ที่พยัญชนะรองรับ นะครับมีกระมังซับน้ำเพื่อไหลออก จากนั้นไปตากพัดลมไว้นะครับให้แห้ง คราวนี้ก็จะมาเป็นวิธีการปรุงน้ำซอสนะครับ น้ำตาลที่ทางร้านแนะนำให้ใช้คือ น้ำตาลมิตรผลนะครับ ต้องใช้น้ำตาลมิตรผลนะครับเพราะว่ายี่ห้ออื่นความหวานก็จะต่างกันออกไปอีกนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือตามห้างทั่วไปนะครับน้ำตาลมิตรผล สำหรับหม้อเบอร์40กั้น ช่องครึ่งๆนะครับก็จะใส่ประมาณ1กิโลกับอีกประมาณ2ช้อนตวงนะครับเต็มๆเลยนะครับที่ ให้ไปนะครับ นี่ครับ ตักตามนี้เลยนะครับตักช้อนฟูนๆเลยนะครับ ช้อนตวงที่ทางร้านแถมให้ไปนะครับนี่ครับผม ครับ จากนั้นก็จะ เป็นวิธีการเอาน้ำซอสลงหม้อนะครับก็ ทางร้านจะเซตให้เป็นหม้อ แล้วตามขนาดเลยนะครับหม้อ1หม้อใช้1แกลลอนนี่ครับก่อนใส่ต้องเขย่าขวดให้ เครื่องเทศเขาได้ ผสมกันให้เข้าที่ก่อนนะครับถึงจะเทออกได้สะดวกนะครับเขย่ากันเขย่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดฝา ครับ นี่ครับผมเปิดฝาใส่เข้าไปเลยเททั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องเหลือไว้เทลงหม้อไปเลยนะครับ ใช้ตะหลิวรองนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นกลับโดนมือตัวเองนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำกรอกลงไปใน แกลลอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาเศษ เครื่องเทศที่เหลืออยู่ในแกลลอนออกมาให้หมดนะครับใช้เหยือกน้ำหรืออะไรกรอกลงไปก็ได้ครับ แล้วเขย่านะครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็เขย่านะครับ นี่ครับ เขย่ากรอกออกมาให้หมดเลยนะครับทั้งแกลลอน จากนั้นก็ใช้ช้อน ตะหลิวกวนเพื่อให้เครื่องเทศนั้นได้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำกระเทียมดองตักเทลงไปสัก1ถุงเลยนะครับ นี่ครับผม เทลงไป1ถุง จากนั้นนะครับ น้ำที่เราตักไว้ก่อนหน้านี้ครับตอนที่ต้มเนื้อไก่นะครับ เอากลับมาเติมลงในหม้อนะครับ เติมลงไปให้เต็มให้เท่ากับระดับที่เราเติมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ให้ปริมาณเท่ากันเป๊ะเลยครับ ก่อนที่เราจะตักออกนะครับเติมลงไป ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ เราก็ จะตี เครื่องให้เข้ากันนะครับตี คนก้นหม้อเพื่อเครื่องเทศต่างๆได้ผสม กับน้ำซุปนะครับให้เข้ากันนะครับไอเศษที่ลอยอยู่ด้านบนอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเวลาน้ำ ต้มไปเขาจะหายไปกับหม้อเองครับเปื่อยละลายไปกับหม้อเองนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ชิมน้ำซุปดูสักนิดนึงนะครับน้ำซุปที่ร้านจะออกเค็มหวานนิดนึงนะครับผมพอต้มไปได้ที่สักพักหนึ่งรสชาติก็จะเข้มข้นนะครับเข้มข้นขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะตักน้ำออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เอาน่องไก่ลงไปตุ๋นในหม้อน้ำซุปนะครับ แต่ถ้าทางร้านไหนไม่ ไม่ลงน่องไก่เหมือนที่ร้านนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ สามารถใส่ เครื่องเทศ พวกผักหัวไชเท้าอะไรลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำร้อนก็สามารถตักขายได้เลย แต่อันนี้ทางร้านจะต้องตุ๋นน่องก่อนนะครับ ก็เลยต้องตักน้ำออก เพราะว่าถ้าใส่น่องลงไปแล้ว น้ำมันจะล้นหม้อนะครับ ตักเอาปริมาณที่ น่องเราใส่ลงไปแล้วมันไม่ล้นพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่องที่ร้านก็จะใช้เป็นน่องใหญ่นะครับ น่อง นี่นะครับ เป็นน่องตรงขาเลยนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกใช้เป็นน่องปีกก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ เทลงไปทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ เทลงไป นี่ครับ น้ำก็จะขึ้นมาตามระดับที่พอดีอย่าเติม อย่าให้ล้นขอบหม้อมากนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำ เขาเดือดแล้ว น้ำมันจะล้นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำให้เสียรสชาติไปเลยนะครับ ต้องระวังนิดนึง เวลาน้ำร้อนต้องรีบเบาไฟเลยนะครับ จังหวะนี้ พอเราใส่น่องลงไปก็เหมือนเดิมครับ กวนเพื่อให้น่องเขาได้ ไม่ติดก้นหม้อนะครับ จากนั้นก็ใส่โครงไก่ลงไปนะครับ หม้อเบอร์36ใส่ หม้อเบอร์40นะครับ ใส่แค่1โครงใหญ่ๆพอนะครับ ถ้าโครงเล็กก็ใส่สัก2อันก็ได้ครับ จากนั้นใส่เข้าไปปุ๊บ สังเกตดูนะครับว่าน้ำให้น้ำปริมาณนี้นะครับ อย่าให้มันเยอะเกินครับ ถ้าเยอะเกินเวลาเขา เดือด เขาจะล้นข้ามมาที่ฝั่งหม้อลวกนะครับ เราก็ต้องตักขึ้นไว้นะครับ <coughs> ให้ลูกค้าหาหม้อมาพัก น้ำไว้ด้วยนะครับ สักหม้อหนึ่งนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ ตัวผัก ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทั้งหมดเลย ครับ ก็เป็นการ สิ้นสุดขั้นตอนการปรุงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ สูตรเฮียแว่นนะครับ หลังจากนี้ถ้า ปิดฝาถ้าน้ำร้อน ก็สามารถ ตักขาย ได้เลยนะครับ ต้องรอน้ำร้อนเท่านั้นนะครับ รสชาติถึงจะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่เราตักขึ้นมาพักไว้นะครับ อันนี้ครับ <coughs> ส่วน น่องไก่นะครับเราจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงนะครับโดย ไม่เปิดฝาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็เปื่อยแล้วนะครับไฟอ่อนๆอันนี้มาดูวิธีขั้นตอนต้มตีนไก่นะครับตีนไก่ที่ร้านจะใช้หม้อต้มแยกต่างหากนะครับ ไม่ได้ต้มลงในหม้อนะครับอันนี้เป็นเกลือนะครับพอ ใส่ลงไป1ช้อน นะครับเกลือ1ช้อนนะครับวิธีต้ม สำหรับ ขาไก่3กิโลกรัมนะครับใช้เกลือ1ช้อน น้ำตาล2ช้อนแล้วก็ชูรส1ช้อนนะครับ ใช้หม้อสักเบอร์40ต้มกำลังดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้ ร้อนเร็วนะครับ วิธีขั้นตอนก็เหมือนกับต้มไก่ที่แรกนะครับ ต้องให้น้ำร้อนก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตีนไก่หรือขาข้อไก่ลงไปแล้วค่อยปรุงเครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้ <coughs> จากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำยี่ห้อนี้นะครับเซฟแพ็ค หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ หม้อเบอร์40นิ้วใส่ไปประมาณ 3-4 ช้อนนะครับดูสีน้ำ ปริมาณน้ำที่เราใส่ก็คือให้ท่วมเนื้อไก่มาประมาณ ให้ท่วม ชิ้นส่วนไก่ตีนไก่ข้อไก่มาประมาณสัก2นิ้วนะครับให้ท่วมนะครับถ้า ต่ำกว่านั้นเขาจะแห้งนะครับเวลาต้มไก่จะไม่สวยนะครับ เขาจะเปื่อยและจะแตกๆออกนะครับ ต้องให้น้ำท่วม ขึ้นมา ประมาณสัก2นิ้วนะครับปรุงเสร็จแล้วก็ปิดฝาสำหรับตีนไก่ก็จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วแต่ขนาดหม้อนะครับ อันนี้เนื้อไก่แล้วก็จะมาเร่งให้เขาเย็นให้ไวนะครับเพื่อที่จะไปฉีกไปหั่นก็คือต้องเปิดพัดลมช่วยนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ตัดภาพมาตอนที่ก่อนจะต้มขาไก่นะครับ อันนี้นะครับ น้ำร้อนแล้วค่อยเอาขาไก่ลงข้อไก่ลงนะครับ จะลงวันละกี่กิโลก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ <coughs> แล้วแต่ปริมาณลูกค้าจากนั้นก็ใส่ข่า ข่านี่สับเป็นชิ้นๆนะครับจะใช้เป็นข่าแห้งก็ได้ข่าสดก็ได้นะครับ สับเข้าไปเลย ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะครับหลังจากที่เราต้มไปสามารถตักขายได้เลยนะครับ ส่วนน่องไก่ ถ้าเป็นน่องชนิดนี้ต้องประมาณ30นาทีขึ้นไปถึงจะตักขายได้นะครับถึงจะสุกประมาณ 50% นะครับ ครับผม คราวนี้ก็จะมาเป็นขาไก่ที่เราปรุงไว้นะครับเวลาน้ำร้อนก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ต้องมากวนทุกๆ15นาทีนะครับ15นาทีกวนครั้งหนึ่งนะครับ กวนเพื่อที่จะให้ ด้านล่างกลับขึ้นมาด้านบน ครับผม
นั่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ต้มประมาณ1ชั่วโมงครับผมถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ครับแล้วแต่ขนาดหม้อครับ
นี่เหรอ
ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ เป็นขั้นตอนการปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเฮียแว่นนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้จะเป็น เขาจะ สุกแล้วนุ่มแล้วเปื่อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเด้งดึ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 งเลยนะครับโดยที่ขาไก่นั้นไม่แตก นะครับผมครับถ้าเปื่อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะมาดูน่องนะครับน่องไก่นะครับ
และสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาต่างๆในสมัยโบราณ
อันนี้คือ สุกเปื่อยแล้วนะครับสุกเปื่อยแล้วเราก็ต้อง
ส่วนใหญ่แล้ว จะมีองค์พญานาคคอยปกปักรักษา
ตัก กลับ ไว้ที่หม้อพักอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับตักขึ้นมานะครับ
นั้นก็คือ พระธาตุพนม
ใช้ตัวคีบนะครับห้ามกวนนะครับค่อยๆคีบเขาขึ้นมา วางไว้ในหม้อพักนะครับ ค่อยคีบขึ้นไปวางในหม้อพัก
พระธาตุพนม ประดิษฐานอยู่ ณ วัดพระธาตุพนมวรวิหาร ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ครับสำหรับน่องใหญ่ครับผม
ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม
ก็จะประมาณนี้นะครับคีบขึ้นมาแล้วก็จากนั้นก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ
จังหวัดนครพนม สถานที่ประดิษฐานองค์พระธาตุนี้ ตั้งอยู่บนภูกำพร้าหรือ
น่องเปื่อยกำลังอร่อยนะครับประมาณ1ชั่วโมงครับน้ำร้อน1 ชั่วโมงจับเวลานะครับไฟอ่อนๆครับผม
ดอยกำพร้า อันเป็นเขตแขวงนครศรีโคตบูรณ์ในสมัยโบราณ พระธาตุพนมนี้ เรียกตามแผ่นทองจารึกซึ่งจารึกไว้ในสมัยเจ้าราชวงศ์กรุงศรี
จากนั้นเราก็จะเอาน้ำที่เราตักขึ้นไว้ก่อนหน้านี้นะครับเติมกลับเข้าไปในช่องน้ำซุปนะครับ
แห่งนครหลวงเวียงจันทน์ว่า ธาตุพนม
เติมกลับเข้าไปเลยนะครับ
เป็นพุทธเจดีย์ที่บรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกสลักโบราณ
จังหวะนี้ ถ้าลูกค้ามาก็ให้ลูกค้ารอน้ำร้อนก่อนนะครับถึงจะตักขายได้รสชาติจะได้หอมอร่อยนะครับ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั่นเอง
ตักกลับขึ้นไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ
ตามความเชื่อแล้ว
จากนั้นเราก็ตัก
เชื่อว่า
เนื้อผิวของน้ำมันจะมีน้ำมันที่เราต้มเนื้อไก่ลงไปนะครับตักออกนะครับค่อยๆตักออกครับ
พระธาตุพนม สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ประมาณปีพุทธศักราช 8 ระยะเวลานานกว่า
นิดนึงประมาณนี้นะครับตักออกครับ
2,500 ปีมาแล้ว โดยในครั้งนั้นมีท้าวพญามหากษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นต่างๆถึง
นี่ครับ ตักออกไปนิดนึงนะครับจากนั้นก็
5 พระองค์เป็นประธานในการก่อสร้าง
<coughs> ปิดฝา
อันได้แก่
เปิดไฟให้น้ำร้อนนะครับก็ตักขายต่อเนื่องได้เลยนะครับพอน้ำจังหวะนี้
1. พระยาจันดีพรหมทัต ผู้ครองแคว้นปัตตานี
น้ำร้อนแล้วก็เบาไฟนะครับผมครับ
เป็นผู้ก่อสร้างด้านตะวันโคนฉัน
เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ
หรือท่าอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
จังหวะที่มีลูกค้าก็เร่งไฟ จังหวะไม่มีแล้วก็เบาไฟนะครับ เพื่อให้น้ำไม่แห้งนะครับ
ใต้พื้นที่แห่งนี้
ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
จะเป็นที่ตั้งแห่งเมืองพยุหนคร หรือนครพนม
ถ้าหากไม่เข้าใจจุดไหนยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับขอบคุณครับขอให้ค้าขายดีๆร่ำรวยร่ำรวย
หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว พระมหา อรหันต์อีก 500 รูปได้นำอัฐ
ทุกสาขานะครับผมขอบคุณครับ
ไปประดิษฐาน